สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วกันอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ มากันอีกแล้วนะคะสำหรับเห่อเสื้อผ้านะคะ ที่แก้วชุปปิ้งมานะ เป็นคนที่ชุปปิ้งเสื้อผ้าเยอะมากเป็นคนไม่ได้ซื้อของแพงอะไรเนาะทุกคนก็คงรู้กันก็เลยแบบช็อปได้เรื่อยๆ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็มี IG แล้วก็ FanPage ไว้ขายเสื้อผ้ามือสองของเราแล้วนะคะ การช็อปของเราก็เลยเยอะขึ้นไปอีกนะวันนี้นะคะ แก้วก็เลยจะมาเห่อเสื้อผ้านะคะ ที่ซื้อมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ แหล่งที่ซื้อตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนเล็กน้อยนะ เพราะว่าแก้วอยู่แถวพันทิพย์งามนะคะ แล้วก็แกรนด์พลาซ่าก็จะซื้ออยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วบางตัวนะคะที่แก้วรับมาขายในเพจแล้วก็ Instagram นะคะ ก็จะมีหลายตัวหน่อยก็คือรับมาเยอะๆนะคะ พร้อมกับ เสื้อผ้าที่แก้วตัดมาเองแล้วก็ขายด้วยนะคะ ก็จะมีการปนกันระหว่างมือหนึ่งมือสองรับมาขายแล้วเราก็มาใส่เองด้วยนะคะ แต่ว่ามีหลายตัวนั่นเองไม่ต้องห่วงว่าแก้วจะเอาเสื้อผ้าที่ใส่แล้วแล้วก็มาขายเป็นมือหนึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่นิสัยนะคะ เพราะว่ามือหนึ่งก็คือมือหนึ่งมือสองก็คือมือสองนะคะโอเคนะถุงนี้เป็นสิ่งที่ทำมาเมื่อวานนี้เลยจะสดๆร้อนๆแล้วก็ร้านเดียวด้วยที่แกรนด์พลาซ่านะคะ เสื้อผ้าแบบเดี๋ยวนี้คือแก้วอ่ะเป็นคนที่ไซส์ใหญ่ขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะตอนนี้ใส่กางเกงไซส์ XL แล้วว่าปวดใจ เพื่อนๆก็บอกว่าแก้วผอมแต่คือแก้วไม่ผอมแก้วอ้วน ใส่ได้นะแก้วใส่ได้ แต่ตัวมันเล็กมากใส่แล้วมันแบบเต๋อๆดูไม่สวยอะแต่มันมาพร้อมกับอันนี้แก้วอยากได้อันนี้ แก้วรู้แล้วแหละว่าเสื้อเนี่ยมันเป็นเสื้อยืด crop สั้นๆธรรมดานะแต่แก้วอยากได้อันนี้ก็เลยจำใจซื้อมานะคะ ราคา 250 มั้งนี่มันเป็นแบบเอี๊ยมแบบนี้ ไม่ใช่ดิมันเป็นเสื้อแบบนี้แล้วข้างหลังมันน่ารักดีมันเป็นโบเห็นไหมคะ cute ไหมคะ นี่เป็นโบแบบนี้นะคะ น่ารักมาก ปกติแก้วเห็นเสื้อแบบเนี้ย มันตัวเล็กๆ แล้วมันก็รัดนะ เพราะว่าแก้วเป็นคนที่มีหน้าอกใหญ่ มีพุงด้วย แต่อันนี้คือมันดูตัวใหญ่มาก ชอบตัวนอกของนางนั่นเอง ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วอะอันนี้คือแสงแดดจากหน้าต่างเลย ปรับไม่ค่อยได้ แต่ว่าพยายามรับฟังทุกคำติชมเนาะ อันไหนที่ติเพื่อก่อเนี่ยแก้วฟังแล้วก็แบบพยายามเอาไปปรับปรุงแล้วก็ปรับใช้ให้มันแบบว่าโอเคมันดีขึ้นอะไรแบบนี้ แต่อันไหนที่แบบมาติเพื่อแบบอะไรก็ไม่รู้ อันนี้เราไม่รับฟังนะ แต่อันไหนที่แบบว่าลดแสงหน่อยได้ไหม วิดีโอเสียงดังหน่อยได้ไหมพูดให้ดังขึ้นได้ไหมอะไรเงี้ยเราฟังนะ เพื่อจะให้แบบเราได้มีการพัฒนาขึ้นไป แต่อันไหนที่ติแล้วแบบไม่ได้ทำให้เราเกิดประโยชน์เงี้ยเราจะไม่ฟังนะ พยายามตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็พูดเอาไว้แล้วนะ แพ้ความน่ารัก แพ้ความสีนูด นี่เป็นเดรสที่ เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็สไตล์อีฉันอะฉันชอบซื้อเสื้อแบบนี้ ตัดเสื้อเองก็ตัดแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเดรสสี นูดแล้วก็นั่นแหละเป็นแขนประมาณนี้แล้วก็จะเป็นยาวๆนะคะแล้วรู้สึกว่าตัวมันจะใหญ่ด้วยตัวมันไม่ได้เล็กไงอันนี้รู้สึกจะ350มั้งประมาณนั้นอะคือมันไม่ใช่200แน่นอนมันผ้าดีมากๆนะคะ บางตัวแก้วจำราคาไม่ได้ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะต่อมานะคะเป็นกางเกง200บาทเขาลดให้เขาบอกว่าเขาลดแล้วนะเดี๋ยวนี้แกต้องใส่กางเกงแบบนี้แล้วแหละทุกคนคือกางเกงยีนอะมันแบบฟิตมากแล้วแบบไซส์ XL อะคือเป็นไหมคือซื้อไซส์ XL จริงๆแล้วเป็นคนไซส์ L แล้วมันก็ขยับมา XL ซึ่งซื้อไซส์ XL มามันใส่ได้แต่มันหลวมตรงเอวแต่ว่ามันฟิตมันแบบพอดีขาแต่ซื้อไซส์ L อ่ะมันฟิตทั้งขา แต่พอดีเอวงงไหมนั่นแหละเป็นคนขาใหญ่นะคะก็เลยเปลี่ยนมาเป็นกางเกงแบบนี้แล้วนะจ๊ะอย่านะใครที่กำลังแบบว่าเริ่มต้นใส่กางเกงยางยืดอย่าได้เริ่มนะพอเริ่มแล้วมันหยุดไม่ได้จริงๆกางเกงแล้วก็มีซับในข้างใน แบบนี้นะราคา200บาทยังไม่ได้ลองเลยว่าเป็นยังไงแต่น่ารักดีนะคะเกี่ยวไปใส่มาแล้วอันนี้เป็นเสื้อยืดสีดำธรรมดานะคะแล้วก็เป็นผ้ากำมะหยี่ซื้อมา250มั้งตัวแล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นเดรสนะคะที่แบบขาเรียบมาแต่ว่ามี detail ตรงนี้ที่มันเป็นแบบคอกึ๋อๆเป็นคนไม่มีคอหรอกแต่ก็ยังจะอยากใส่นะคะเสื้อคอตั้งแบบนี้นะคะอันนี้น่ารักมากทุกคนน่าจะเห็นที่แก้วใส่ไปใน ช่อง KaewVlog นั่นก็คือการไปเสม็ดของเราเราใส่ตัวนี้ไปแบบฟุ้งฟิงคือมันเป็นเสื้อ crop นะคะสีแบบเหลืองแล้วก็เป็น crop แบบนี้นะคะสั้นๆตอนที่ใส่ไปเสม็ดอะใส่พร้อมกับเขาเรียกว่าเอี้ยมนะคะเอี้ยมนั่นแหละเอี้ยมตัวหนึ่งแต่ยังไม่ได้ใส่เป็นแบบกับกางเกงขาสั้นให้มันเป็น crop แบบว่าโชว์สะดือซึ่งตอนนี้สะดือหาไม่เจอแล้วก็เลยยังไม่ใส่นะคะกางเกงที่ซื้อมานะแน่นอนว่ามันเป็นไซส์ XL นะคะแล้วเอวมันหลวมแต่ขามันพอดีเป๊ะๆเลยไม่มีช่องเหลือให้เลยขายนะคะแล้วก็เอามาใส่เองด้วยนะคะสำหรับ เสื้อมันเป็นเดรสได้เลยยาวๆแบบนี้เหมือนชุดนอนเลยไหมแต่เสื้อมันใส่สบายดีนะคะแล้วก็มีผูกตรงนี้ เนี่ยมันเก๋ๆดีเดี๋ยวนี้คนเขาฮิตใส่แบบเสื้อเหมือนชุดนอนกันไหมทุกคนรู้สึกไหมไม่ใช่เสื้อแบบนี้มันเป็นเสื้อแบบว่าผ้ามันๆนะที่เราเอาไว้ใส่นอนกันแต่ว่าเดี๋ยวนี้คนเขาใส่ออกไปเดินนู่นนี่นั่นแล้วก็เป็นผ้ากำมะหยี่อีกอย่างหนึ่งนะคะรู้สึกว่าเขาจะฮิตกันเนาะต่อมานะคะมากันที่อันนี้นะคะอันนี้ก็รับมาเหมือนกันนะคะโอเคอันนี้ก็จะเป็น เสื้อที่มัน แบบนี้แหละนะแต่ว่าอันนี้มันเป็นเดรสยาวๆนะคะเพราะขึ้นเหนือเข่ามาประมาณนี้นะคะใส่แล้วน่ารักดีอันนี้ใส่ไปเสม็ดมานะจ๊ะซึ่งพอเป็นธีมสีขาวสีขาวสีขาวเนี่ยเราก็คิดอะไรไม่ออกแหละก็ต้องใส่เป็นเดรสซึ่งแบบรู้สึกเบื่อการแต่งตัวตัวเองมากในช่วงเวลานี้นะคะเพราะว่ามีแบบนี้ 3-4 ตัวได้นะคะอันนี้ก็คือเดรสสีขาวประมาณนี้เดรสลูกไม้น่าจะประมาณ 300-400 ประมาณนั้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้เสื้อผ้าที่มันเป็นเดรสมันก็จะไม่อยู่ในราคา200แล้วนะคะเป็นผ้าค่อนข้างดีเลยนะ ผ้าดีมากนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ซักเพราะว่าเพิ่งใส่ไปอ่ะเราจะให้ดูต่อเนื่องเรื่องของเดทนะคะ ก็เมื่อกี้ไปแล้วตัวที่2มันต่างกันตรงไหน มันมีความต่างกันตรงคอนะคะ เมื่อกี้มีผูกๆนะ อันนี้เป็นคอแหลมๆ แล้วก็มีแบบ มุกๆนะ นอกนั้นก็คล้ายๆกันนะคะ อันนี้ซักแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเอาไว้ปล่อยขาย เพราะว่าเราใส่ไปหลายงานแล้วแตกต่างนะ อันนี้เป็นคอแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเดทใหญ่สักเล็กน้อย เดทคือประมาณคุมเข่านะคะ แก้วสูง 160 ก็คุมเข่านะคะ ยังไม่ได้ใส่ไปไหนเลยนะคะ มันก็ต่างกันนี้เดียวแหละ มันเป็นลูกไม้แบบนี้นะคะ แล้วจะเป็นเกาะอกแล้วตรงนี้เป็นซีทรูก็ยาวๆ ข้างล่างก็จะเป็น หางๆแบบนี้ เข้าใจหรือยังว่าตอนนี้ทำไมแก้วเบื่อสไตล์การแต่งตัวตัวเองในช่วงนี้มาก เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้นะคะยังไม่ได้ซักเลย อันนี้ใส่ไปเสม็ดใส่คลุมชุดว่ายน้ำนะคะ ที่เราเอาไปเล่นเพราะว่าเราอะอายหุ่นฝรั่งมากฝรั่งหุ่นดีมากนอนอาบแดดกันที่ชายหาดนะ รู้สึกจะ150เองนะคะ ราคาเบาๆสีเนื้อ นี่เสื้อสีขาวแบบนี้นะคะ ฉันมีเสื้อแบบนี้เยอะมากทุกคนเบื่อหรือยังนะ มันก็จะเป็นสไตล์แบบผ้ามันๆว่ามันน่ารักดีพอมันน่ารักเราก็ซื้อ อันนี้จะบอกว่าซื้อมาแล้วแบบ เสียใจมาก อันนี้มันมีความฟุ้งฟิ้ง มีความแบบขนใช่ไหม แต่เสียใจเพราะอะไร เพราะฉันใส่แล้วเหมือนแหนมเลยเนี่ย พอใส่แล้วแขนมันเล็กใช่ไหม คือถ้าคนแขนเล็กๆ มันก็จะไม่รัดมาก แต่เข้าใจแบบลองนึกภาพตามเวลาแก้วใส่ แขนแก้วใหญ่ มันจะตึงอย่างนี้ แล้วขนมันก็จะฟูๆ คือแบบ <gasps> เขาเรียกว่าเอี๊ยมใช่ไหม แต่คือยังไม่ได้ใส่ นี่เป็นเอี๊ยมแบบนี้นะ ก็หาเสื้อข้างนอกใส่ หรือว่าใครที่แบบว่าอะไรเงี้ยผอมๆเขาจะใส่อย่างนี้ได้ใช่ปะ นี่ แล้วก็ยาว ยาวมาก รู้สึกจะซื้อมา300 บาทแน่ แล้วประเด็นคือข้างหลังรูดไม่ขึ้น ตัวก็ซื้อมาแล้วมันก็ไม่โอเคก็มีนะ ไม่ใช่แบบโอเคตลอดเวลานะ พวกนี้ก็ซื้อเอี๊ยมบ่อยนะ มีอีกหลายตัวเลยที่ไม่ได้เอามาเหอะ เพราะว่ามันอยู่ในพวก เขาเรียกว่าอะไรอะตะกร้าซักผ้านะคะซื้อมาเป็นเอี้ยมขายาวสีดำธรรมดานะคะ ก็ยังไม่ได้ใส่เหมือนกันนะแก้วไม่รู้ว่าทุกคนเป็นหรือเปล่าแต่แก้วเป็นคือซื้อเสื้อผ้าใช่ปะ ซื้อไปแล้วแบบบางทีลืมว่าเราซื้อแบบเนี้ยมาแล้ว แล้วแบบยังไม่ได้ใส่เลย ก็ซื้อเอี้ยมมาอีกแล้ว ก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะคะ อันนี้เป็นกางเกงนะ คือไว้ใส่สบายๆเลยอะเป็นขายาวกางเกงยางยืด บอกแล้วว่าอย่าเริ่มใส่ยางยืดนะคะ คุณจะไม่ได้ใส่กางเกงที่มีขอบอีกเลย ก็เป็นกางเกงที่ซื้อมาแล้วก็ยังไม่ได้ใส่รู้สึกว่ามันเอวสูงแล้วมันก็ฟิตไปนะ อันนี้ไซส์ L นะจ๊ะ นี่สีขาวน่ารักมาก รู้สึกจะซื้อมา 300เนี่ย ราคาเดี๋ยวนี้เสื้อผ้ารู้สึกว่าจะแบบไม่อยู่ที่100 200แล้วอะมันจะขึ้นมา 300 400 แล้วอะไม่ใช่แก้วขึ้นราคาเองนะ หมายถึงร้านเสื้อผ้าคือแบบมันขึ้นราคาตอนว่าเสื้อแบบเนี้ยยัดไม่เข้าเลย คือยัดเข้าแหละ แต่มันดูตันๆ เพราะว่ามันตัวเล็กนะ คือใส่ได้แต่มันแบบมันฟิตนะ มันมากับตัวเดรส อันนี้ซักแล้ว แม่มาห้องไง แล้วแม่สงสัยจะเอาไปซักนะคะ นี่ เป็นเอี้ยมแบบนี้น่ารักดีนะคะ ตัวเอี้ยมอ่ะน่ารักทุกตัวเลย แต่ว่าตัวข้างในอ่ะบางทีถ้าสำหรับคนอ้วนๆแบบเราอย่างเงี้ยก็มันก็จะฟิตๆนะนี่ไหมก็เป็นเรสยับยับนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งซักมาก็ยังไม่ได้รีดเลย อันนี้ซื้อมารู้สึกจะ250 เป็นสไตล์ฉันนะที่แบบมีแบบนี้เยอะมาก อันนี้ลูกตา 150 ยังไม่ได้ใส่เลย แต่ว่าแม่เอาไปซักอีกแล้ว <laughs> นี่มี 2 ตัวเลยนะคะ แล้วเขาก็จะมี ตัวเขาเรียกว่า choker ให้ด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอามาเห่อก็เป็นแบบประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะเอาไปขายมือสอง แล้วก็เนี่ยแก้วซื้อมาขายเองด้วยเป็นมือหนึ่ง แล้วก็อันเนี้ยเอามาใส่ตัวนึง แล้วก็ตัวนี้มีตัวเดียว มีสีเดียว อันนี้ซื้อมานานแล้วนะคะ พอเห็นแบบเดียวกันก็เลยรับมาดีกว่า เป็น see through มากๆเลย ซื้อมา 150 บาทเอง นี่น่ารักมาก 150 บาท แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบ โป๊อ่ะ มันเห็นใส่แล้วเห็นเสื้อในนะคะ ต้องใส่เสื้อซับว่าใส่ไปรอบนึงแล้วนะคะ ใส่ถ่ายคลิปเนี่ยแหละ ไม่ได้ใส่ออกไปไหน ใกล้ตัวสุดท้ายแล้ว ตัวนี้ก็เป็นเสื้อแบบนี้คือมีเยอะมากเลย ไม่อยากจะพูดแล้ว เดี๋ยวทุกคนจะแบบโหใส่แต่แบบนี้ คือมันแบบมันชอบในตรงช่วงไหล่เนี่ยเราเปิดได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไฮไลท์ให้เรามีไหปลาร้าใช่ไหม แต่ช่วงอื่นอ่ะมันเห็นแบบจริงจัง สมมุติว่าจะโชว์ขาเงี้ย คือแบบขามันก็แบบไฮไลท์เปลืองอ่ะ เอาช่วงตรงนี้ดีกว่าเนาะ มันไฮไลท์น้อยกว่า <laughs> อะไรแบบนี้นะ ก็เลยชอบใส่สไตล์แบบนี้ ต้องขอประทานโทษเพื่อนๆจริงๆ ถ้าแบบมันเดิมๆนะ เพราะว่ามันเป็นความชอบนะ แต่แบบอื่นก็พยายามซื้อต่อมานะคะ ก็จะเป็นกางเกง XL อีกแหละ แต่ว่ามันมี detail ตรงนี้นะ มีความขาด แล้วข้างในมันเป็น แบบเนี้ยปักเลื่อม ใส่โอเคอยู่ แต่ว่ามันหลวมที่เอว ขามันพอดีเป๊ะๆ แต่ช่วงเอวมันหลวมๆ มันก็เลยพอใส่แบบ ถ้าสมมุติว่าใส่เปิดโชว์กางเกงเงี้ย มันก็จะรู้สึกแบบไม่สมส่วนอ่ะ ก็เลยยังไม่ได้ใส่ แต่เอาไว้ใส่พวกข้างใน พวกเดรสอะไรแบบเนี้ยน่าจะได้นะคะ มากันที่ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายก็ไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นของ FanPage ส่งมาให้นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเห่อะไปยัง เป็นเสื้อที่แบบปักสวยมาปักลายอย่างเงี้ย ตัวที่ใส่อยู่ก็จะเป็นเสื้อแบบเสื้อลูกไม้นะ แล้วรู้สึกว่ามันจะแบบ แขนมันจะสั้นไปดูมันเต๋อขึ้นมาจริงๆมันต้องประมาณนี้เนาะ แต่ก็โอเค ไม่ได้ฟิตมากอะไร ก่อนหน้านั้นก็มีเพื่อนๆบอกว่าให้เอามาขายเอามาขาย เราก็ไม่มีเวลาสักทีนะ ตอนนี้ก็เปิดเพจขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ พอมีเวลาก็จะพยายามมาแล้วกันนะ ก็ลองไปติดตามกันดู แต่ว่าของอะถ้ามันเป็นมือสองมันมีแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะคะ ก็ต้องแย่งกันหน่อย ก็จะมีเพื่อนๆแบบมีความนอยเกิดขึ้นแบบซื้อไม่ทันเลยอะนี่เร็วแล้วนะทำไมยังไม่ทัน ก็คือมีคนเร็วกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องแบบติดตามดีๆ เพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจเวลาที่จะมาขายของเหมือนกัน เพราะว่าแก้วก็ไม่ค่อยได้ว่างขนาดนั้นอะได้เห็นแล้วเนาะว่าเนี่ยใช้แดดธรรมชาติจริงๆนี่คือแดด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 นะคะ มันก็เลยแบบ control ไม่ได้จริงๆในเรื่องแสงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราเปลี่ยนที่อยู่มาสักระยะแหละเดือน2เดือน3เดือนได้แล้ว แต่ว่า คือมันสว่างกว่าที่เก่ามาก แล้วมัน control ยากที่เก่ามันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะคะ มันก็เลยแบบดูแสงได้โอเค ก็ต้องขอโทษด้วยถ้ามันแบบมันสว่างจนแบบทุกคนแบบดูไม่ได้เลยคือแบบโอ๊ยปวดตาอะไรเงี้ยขอโทษจริงๆ คือจะพยายามปรับ แล้วก็วันนี้ก็พยายามแบบเอาผ้าม่านกั้นๆแล้วนะคะ ให้มันไม่เข้าเยอะมันก็ได้ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าจะโอเคไหมเวลาถ่ายออกมา แต่ก็พยายามเต็มที่ในการปรับ ให้ทุกคนได้แบบ ได้พอใจกันทุกฝ่ายนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มีอะไรพูดคุยกันได้ที่ Facebook FanPage Instagram หรือว่า Twitter นะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ